ทองคำรอบสัปดาห์ตรงนี้นะคะน่าจับตามองเหลือเกินค่ะสำหรับ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญนะคะว่าจะเป็นจิตวิทยาที่สำคัญเหมือนกันสำหรับแนวต้านตรงนี้นะคะถ้าหากว่าทะลุขึ้นไปได้อย่างแข็งแกร่งแล้วทิศทางทองจะเป็นอย่างไรกลยุทธ์ต้องปรับเปลี่ยนยังไงด้วยหรือเปล่านะคะวันนี้มาพูดคุยกันค่ะกับคุณณัฐธีจุฑาวรากุลนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Classic Gold Futures ค่ะสวัสดีค่ะคุณณัฐค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณนัทคะแหมเราไม่ได้เจอกันนะคะหนึ่งสัปดาห์ผ่านไปเนี่ยเรื่องของทองคำนี่เหวี่ยงเหลือเกินนะคะปัจจัยต้องจับตาดูในสัปดาห์นี้มีอะไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะก็จริงๆสำหรับสัปดาห์นี้นะคะก็จะเป็นตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐยังเป็นหลักนะคะที่จะต้องติดตามนะคะก็จะมีอย่างค่ำคืนนี้จะมีรายงานการประชุมของทาง เอฟ โอ เอ็ม ซี ที่อาจจะต้องติดตามดูว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะแต่ว่า
ค่ะ
อย่างล่าสุดนะคะตัวเลขเศรษฐกิจประกาศออกมายอดขายบ้านที่เริ่มสร้างแล้วเดือนตุลาคมนะคะจะเห็นได้ว่าประกาศออกมาน้อยกว่าคาดนะคะลดลง
ค่ะ
สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็ทำให้ราคาทองคำมีการดีดตัวขึ้นมาได้บ้างนะแต่ว่าจะเห็นได้ว่าก็พยายามพยายามที่จะมาทดสอบแบบเอ่อ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญอยู่นะคะแล้วก็
อืม
ถือว่ายังไม่ได้ดีดตัวขึ้นไปร้อนแรงขนาดนั้นนะคะก็ต้องติดตามในสัปดาห์นี้มีตัวเลขเยอะๆก็จะเป็นวันพรุ่งนี้นะคะจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์นะคะดัชนี
ค่ะ ค่ะ
พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตเบื้องต้นแล้วก็มียอดขายบ้านมือสองเดือนตุลาคมตรงนี้ก็จะเป็นตัวเลขที่จะต้องติดตามในสัปดาห์นี้นะคะแล้วก็รวมถึงตัวกองทุน เอส พี ดี อาร์ ด้วยนะคะเพราะว่า
อืม
ตัวกองทุน เอส พี ดี อาร์ เนี่ยต้องบอกว่าเดือนนี้ทั้งเดือนนะมีการขายออกมา สิบแปด ตันกว่าๆนะคะแล้วก็ถือว่ามีสถานะขายอย่างต่อเนื่องหลังจากที่ราคาทองคำปรับตัวลงนะคะแต่ว่าในช่วงวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีการเข้ามาซื้อนะแต่ว่าถึงแม้ว่าปริมาณจะน้อยนะสองตันกว่าๆในวันเดียวแต่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณหนึ่งที่เราอาจจะต้องติดตามกันต่อว่าถ้าเกิดว่ากองทุนมีการหยุดขายนะคะแล้วก็กลับมามีสถานะเป็นซื้อต่อเนื่องนะตรงนั้นอาจจะเป็น
อืม
sentiment ที่ส่งผลบวกกับทองคำได้นะแต่ว่า
ค่ะ
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตอนนี้เรายังบอกอะไรไม่ได้เพราะว่าเพิ่งกลับมาซื้อแค่วันเดียวนะคะแล้วก็ถือว่าหลังจากวันจันทร์มาก็เมื่อวานก็ไม่ได้มีสถานะอะไรนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่อยากจะให้นักลงทุนทองคำติดตามต่อค่ะ
สถานการณ์ในตะวันออกกลางตอนนี้ถือว่าเป็นปัจจัยที่กระทบราคาทองคำไหมคะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับประเด็นนี้นะคะจริงๆตะวันออกกลางตอนนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้มีเหตุรุนแรงอะไรที่มากระทบทองคำนะคะแต่ว่าจะมีประเด็นทางด้านน้ำมันนะจะเห็นได้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยถึงแม้จนถึงปัจจุบันน้ำมันก็มีการปรับตัวลงมาค่อนข้างเยอะนะคะแล้วตรงนี้ก่อนหน้านี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะคะที่ทำให้ราคาทองคำเหมือนกับว่ามีความสัมพันธ์กันส่วนหนึ่งปรับตัวลงมาด้วยนะคะแต่ว่าช่วงนี้จะเห็นว่าพอราคาทองคำราคาน้ำมันลงมาถึงจุดหนึ่งแล้วนะคนก็อาจจะกลับเข้าไปซื้อทองคำในในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยด้วยก็ทำให้ดีมานด์ทองคำเพิ่มเข้ามาเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วน้ำมันกับทองคำนะถือว่ามีความสัมพันธ์กันส่วนหนึ่งแล้วก็บางช่วงบางตอนเท่านั้นนะไม่ได้ไม่ได้มีสถานะตลอดเวลาที่สัมพันธ์กันเพราะฉะนั้นจะสังเกตเห็นว่าบางจังหวะน้ำมันมีการปรับตัวลงแต่ทำไมทองคำปรับตัวขึ้นหรือว่าบางจังหวะน้ำมันปรับตัวขึ้นทำไมทองคำปรับตัวลงนะคะเพราะว่า
ค่ะ อืม อืม อือฮึ ค่ะ อืม
น้ำมันกับทองคำบางคนอาจจะเข้าใจว่ามีความสัมพันธ์กันก็ถูกต้องว่าสัมพันธ์กันส่วนหนึ่งในฐานะที่เป็นสินสินทรัพย์โภคภัณฑ์เหมือนกันนะแต่ว่า
ค่ะ
ไม่ได้สัมพันธ์กัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าสิ่งที่เราต้องจับตามองมาตลอดนะคะ ในช่วงจริงๆ
ค่ะ
แล้วก็ระยะสัปดาห์ สอง สัปดาห์นี้แหละ ก็คือเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ ในตอนนี้เป็นยังไงคะ ดูเหมือนว่าการแกว่งตัวก็อาจจะไม่ได้น่ากลัวเหมือนช่วงระยะเวลาก่อนแล้วหรือเปล่าคะ
ค่ะ ก็สำหรับค่าเงินบาทเรานะ ถือว่าทรงๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้ผันผวนมากนักนะคะ
อืม
แต่ว่าตัวอัตราแลกเปลี่ยนที่ต้องติดตามก็คือทางด้านค่าเงิน
ค่ะ
ยู เอส ดอลลาร์นะ ที่ถือว่าในช่วงก่อนหน้านี้เป็นประเด็นหลักนะคะ ที่ถือว่ามีการแข็งค่าขึ้นมาค่อนข้างเร็ว
ค่ะ
แล้วก็ทำให้ราคาทองคำปรับตัวลงมาโดยตลอดนะคะ แต่ว่าจะเห็นได้ว่าช่วงที่ราคาทองคำมีการ rebound ขึ้นมาจากจุดต่ำสุด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ แล้วก็มีการดีดตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็เนื่องจากค่าเงิน
อืม
ยู เอส ดอลลาร์มีการ rebound ขึ้นมาด้วยนะคะ แล้วก็กลับมาอ่อนค่า
ค่ะ
อย่างล่าสุดเองนะ เมื่อวานนี้ก็เห็นได้ว่าค่าเงินยูโรกลับมาแข็งค่า เนื่องจากตัวเลขทางเยอรมันออกมาดีนะคะดี
อืม
ดีในรอบหนึ่งปีเลยทีเดียวนะ ตรงนั้นก็เลยทำให้เห็นได้ว่าพอค่าเงินยูโรกลับมาแข็งค่าส่วนหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์อ่อนค่าก็ทำให้ราคาทองคำดีดตัวขึ้นมาได้นะ เพราะฉะนั้นประเด็นนี้นะคะก็ยังคงต้องติดตามเป็นประเด็นหลักสำหรับตัวราคาทองคำในปีนี้ เนื่องจากราคาทองคำค่อนข้างมีความสัมพันธ์ในทิศทางตรงข้ามกับค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์อย่างชัดเจน
อืม
เพราะฉะนั้นก็ถึงจะให้นักลงทุนติดตามตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอย่างต่อเนื่องนะ ถ้าเกิดว่าตัวเลขออกมาดีนะคะค่าเงิน
ค่ะ
ยูเอส
อืม
ดอลลาร์ก็อาจจะกลับมาแข็งค่าแล้วก็กดดันราคาทองคำได้ แต่ว่า
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐไม่ดีนะคะ ก็ถือว่าอาจจะทำให้ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์กลับมาอ่อนค่า แล้วก็ราคาทองคำมีการดีดตัวขึ้นไปนะแต่ว่า
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตรงนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่ถือว่าเป็นประเด็นหลักๆสำหรับทองคำนะ แต่ว่า
ค่ะ
อาจจะต้องติดตามปัจจัยอื่นๆประกอบด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอย่างตอนนี้เศรษฐกิจทั่วโลกหรือว่า demand ความต้องการในตลาด physical นะคะ ซึ่ง
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยต้องบอกว่าทองทองคำที่ปรับตัวลงมานะ ก็มี demand เพิ่มขึ้น แต่อาจจะยังไม่ได้เยอะมากพอนะ ที่ทำให้ราคาทองคำดีดตัวกลับไปได้แรงนะ เพราะว่า
ค่ะ
ถือว่าอาจจะยังมีการมองว่าในทางเทคนิคแล้วเนี่ยทองคำยังไม่ได้กลับมาเป็นทิศทางขาขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อยากจะให้นักลงทุนติดตามดูว่าถึงแม้ราคาทองคำจะมีการดีดตัวขึ้นมานะคะ
อืม
แต่ว่าถือว่าในภาพระยะกลางยังไม่ได้กลับมาเป็นทิศทางขาขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อยากจะให้เทรดด้วยความระมัดระวัง
ค่ะ
แล้วก็คนที่เข้ามาซื้อในจังหวะราคาทองคำปรับตัวลงนะคะ บริเวณแนวต้านต่างๆ ก็อาจจะต้องทยอยขายทำกำไรด้วยนะคะ ก็
ค่ะ
ทำกำไรเป็นรอบๆจะเหมาะสมกว่า เพราะว่าราคาทองคำถึงแม้จะมีการปรับตัวขึ้น ก็จะสังเกตเห็นว่าจะปรับตัวขึ้นในลักษณะที่เป็น sideway up มากกว่าที่จะเป็นการดีดตัวขึ้นแรงๆทุกวันค่ะ
อืม ค่ะ แต่ว่าพอถึงระดับนี้แล้วเนี่ย เราให้กรอบระยะ เอ่อ แต่ละระยะไว้ยังไงบ้างคะ เพราะว่าถ้าเลย หนึ่งพันสองร้อย เหรียญขึ้นไปเนี่ย บางคนก็บอกว่า เอ๊ะ ก็ลุ้น ๆ เหมือนกันว่า เอ๊ะ มันจะดีดตัวหรือว่าเด้งขึ้นไปก่อนในช่วงระยะเวลาแรกหรือเปล่า
ค่ะ
แล้วค่อยย่อลงมา
ค่ะ ก็สำหรับตรงนี้นะ จริงๆแล้วเนี่ยการที่ถ้าราคาทองคำยังสามารถยืนอยู่เหนือแนวรับบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เหรียญได้นะคะ
ค่ะ
เราให้น้ำหนักว่าราคาทองคำมีโอกาสที่จะขึ้นไป test high เดิมที่ หนึ่งพันสองร้อยห้า เหรียญได้ แล้วก็ต้องดูว่าจะสามารถทะลุผ่านได้ไหมนะ ถ้าสามารถทะลุผ่าน หนึ่งพันสองร้อยห้า เหรียญได้นะ เรามองแนวต้านของสัปดาห์นี้ที่ระดับ
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยสิบ เหรียญ หนึ่งพัน สองร้อยยี่สิบห้า เหรียญ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะก็ถือว่าในระยะสั้นถ้าเกิดสามารถทะลุแนวต้านเดิม
อืม
หนึ่งพันสองร้อยห้า เหรียญขึ้นไปได้นะก็มีโอกาสที่จะค่อยๆปรับตัวขึ้นนะคะแต่ว่าอันนี้ก็คือในภาพในระยะสั้นนะคะส่วนถ้าเกิดราคาทองคำหลุดระดับ
ห้าเหรียญ ค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เหรียญลงมาอีกครั้งนะก็มีโอกาสที่จะย่อลงมาที่โซนแนวรับเกือบๆ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เหรียญที่ถือว่าเป็นแนวรับที่สำคัญในช่วงก่อนหน้านี้แล้วตอนนี้กลับมายืนเหนือได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้ายังยืนเหนือ
อืม ค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เหรียญได้ก็คาดว่าราคาทองคำน่าจะค่อยๆพักตัวนะคะแล้วก็ค่อยๆสร้างฐานก่อนที่จะปรับตัวขึ้นไปนะคะแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าไม่สามารถยืนเหนือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ได้อีกครั้งก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงแรงอีกครั้งได้นะคะเพราะฉะนั้นอย่างค่ำคืนนี้เราให้แนวรับ
ค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า เหรียญแล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญนะคะสำหรับนักลงทุนที่อยากจะเข้ามาซื้อในช่วงนี้นะคะอยากจะให้
ค่ะ
รอดูว่าถ้าราคาทองคำจะสามารถสร้างฐานเหนือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เหรียญได้ไหมนะคะถ้าเกิดว่าสร้างฐานไม่ได้เนี่ยก็ค่อยมาซื้อบริเวณแนวรับเกือบๆ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ถ้าไม่หลุดลงไปนะคะแต่เราก็ต้องมีจุด
ค่ะ
stop loss ว่าถ้าหลุด หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เหรียญลงไปเนี่ย
อืม
เราอาจจะต้อง cut loss ออกมาเพราะว่ายังมีโอกาสที่จะแกว่งตัวในช่วงลบออกมาลงมาได้อีกค่ะ
ค่ะ
อืม ค่ะ
ขออนุญาตถามถึงเรื่องของคืนนี้นะคะ ที่จะมีการประกาศเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ผลการประกาศหรือว่าผลการรายงานผลการประชุมของ เอฟ โอ เอ็ม ซี แบบไหนที่ตลาดทองคำไม่อยากได้ยินคะ
คือจริงๆแล้วต้องบอกว่ารายงานผลการประชุมเนี่ยเป็นเป็นผลการประชุมที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็คาดว่าไม่น่าจะมีอะไรต่างจากผลการประชุมที่มีการรายงานไปแล้วนะเพียงแต่ว่าการที่ตลาดทองคำจับตาดูนะคะจะเป็นการด้านการให้น้ำหนักว่ามองว่าตลาดเศรษฐกิจสหรัฐหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรมากกว่านะซึ่งถ้าเกิดว่ามีการพูดถึงว่าเศรษฐกิจสหรัฐน่าจะฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่งนะคะตัวพวกคำพูดต่างๆเหล่านี้เนี่ยทองคำจะไม่ค่อยชอบนะเพราะว่า
ค่ะ
จะมองว่าตัวค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์มีโอกาสที่จะแข็งค่าขึ้นไปอย่างต่อเนื่องแล้วก็ประเด็นนี้จะเป็นประเด็นที่กดดันราคาทองคำได้ค่ะ
อืม นะคะ ก็ติดตามกันในตัวเลขในระยะค่ำคืนนี้วันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
หลายๆตัวที่กำลังจะออกมา ก็ลุ้นกันอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเป็นปัจจัยที่ค่อนข้างกดดันราคาทองทั้งนั้นเลยด้วยเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่า
สมมุติว่าตอนนี้นะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีนักลงทุนที่ take long position เอาไว้ที่
ค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ เหรียญเนี่ยนะคะ เป็นสิ่งที่นักลงทุนฝากถามเข้ามา จะต้องทำยังไงคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ เหรียญอยู่ที่ long
ค่ะก็ก็ต้องบอกว่าในทิศทางตอนนี้เนี่ยในระยะสั้นเนี่ยยังถือว่ายังเป็นสัญญาณที่ดีอยู่นะคะก็
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้รอดูนะคะยิ่งยิ่งถ้าต้นทุนอยู่ที่บริเวณประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ยยังเป็นต้นทุนที่ต่ำอยู่นะคะก็
ค่ะ
ค่ะ
อาจจะค่อยๆดูว่าถ้าราคาทองคำเริ่มมีการหลุดระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ลงไปอีกครั้งค่อยอาจจะขายทำกำไรออกมาก็ได้นะหรือว่าถ้าเกิดว่าสามารถยืนอยู่เหนือ
อืม
หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ได้ก็ let profit run ไปนะก็ก็โฮต่อไปเพราะว่าโอกาสที่ราคาทองคำจะค่อยๆฟื้นตัวในระยะสั้นยังมีค่ะ
อื นะคะ
แล้วถ้าเกิดว่าคนที่อยู่ขา short position บ้างล่ะคะ ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ เช่นกันค่ะ
ค่ะ ถ้าเกิดว่านักลงทุนที่มี short อยู่นะคะ ก็ต้องดูว่าเป็นนักลงทุนระยะสั้นหรือระยะยาวนะ จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเป็นนักลงทุนระยะสั้น เราแนะนำให้ cut loss ตั้งแต่ถ้าราคาทองคำทะลุ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบขึ้นมานะคะ
แปดสิบค่ะ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดนักลงทุนที่สามารถเอ่อยังโฮอยู่ณปัจจุบันนะคะ
อืม
ก็อาจจะต้องลุ้นดูว่าถ้าราคาทองคำยืนเหนือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เหรียญไม่ได้ ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงมาในช่วง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เหรียญอีกครั้งได้นะคะ แล้วก็
อืม
รอดูบริเวณนั้นอีกครั้งนะคะ ถ้าเกิดว่าสามารถ ถ้าเกิดว่าไม่หลุดลงไปนะคะ อาจจะ cut loss ออกมาบางส่วน แล้วก็เอา เอา position ตรงนั้นเข้ามาเล่น long สั้นๆได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าหลุดบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ก็อยากจะให้ถือรอค่ะ
ค่ะ
อืม
ทีนี้เนี่ยหลายๆตลาดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นเองหรือว่าตลาดเงินเอง
ค่ะ
เขาก็จับตากันไปดูที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ ตลาดทองคำเองสนใจประเทศญี่ปุ่นบ้างไหมคะ
ค่ะ
เรื่องของการยุบสภาเอ่ย การ
<chuckles>
postpone หรือว่าเลื่อนการขึ้นอัตราภาษีของเขาไปอะค่ะ
คือ คือจริงๆแล้วเนี่ยประเด็นนี้จะเห็นได้ว่าก็บวกสำหรับตลาดหุ้นค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็
ค่ะ
อืม
ทองคำจริงๆก็บวกขึ้นมาด้วยนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยปกติแล้วทางประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ส่งผลต่อทองคำมากนักนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าอาจจะส่งผลในทางอ้อมมากกว่านะคะ ในเชิงว่าถ้าเกิดว่าค่าเงินทางเยนอ่อนค่าไปค่อนข้างเยอะนะคะ ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์แข็งค่านะคะ ตรงนั้นก็อาจจะกดดันราคาทองคำได้นะ
ค่ะ
แต่ว่าโดยรวมถ้าเกิดว่าในระยะสั้นการที่ญี่ปุ่นประกาศออกมาแบบนี้นะคะ ก็ถือว่า
อืม
โดยรวมแล้วเนี่ยทำให้ส่งผลบวกต่อสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆ อย่างเช่นตลาดหุ้นมากกว่าที่จะมีผลกระทบต่อตลาดทองคำค่ะ
ค่ะ แตะไปญี่ปุ่น แตะไปจีนด้วยได้ไหมคะ ก็เงียบ เงียบไปอยู่เหมือนกันนะคะตอนนี้
ค่ะ ช่วงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอย่าง อย่างจีนเนี่ยจริงๆไตรมาสสุดท้ายกับไตรมาสแรกของปีเนี่ยจะเป็นช่วง High Season สำหรับทองคำของจีนนะคะ
อืม อาใช่ค่ะ
แต่ว่าเราจะเห็นได้ว่าปีนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้มีตัวเลขประกาศออกมาว่าหลังจากที่ทองคำปรับตัวลงมาแล้วจีนมีความต้องการทองคำอย่างไรบ้างนะคะ แต่ว่าในช่วงแรกๆเนี่ยต้อง
ค่ะ
ต้องยอมรับว่านักลงทุนอาจจะยังมีความกังวลกลัวว่าทองคำจะมีการปรับตัวลงไปนะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า
อืม
demand อาจจะยังไม่ได้เยอะมาก เพราะนักลงทุนกะว่าถ้ามีการปรับตัวลงไปอีกนะคะจะค่อยเข้ามาซื้อในช่วงนั้นนะคะ แต่ว่า
ค่ะ
พอราคาทองคำเริ่มมีการดีดตัวขึ้นมาได้นะ ก็เริ่มมีแรงซื้อเข้ามามากขึ้นนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกว่าอันนี้ในภาพในระยะสั้นที่มันดูดีขึ้นนะคะ
อืม
แต่ว่าในระยะกลางเนี่ยยังไม่ได้กลับมาเป็นทิศทางที่ดี เนื่องจากปัจจัยที่ยังมีโอกาสที่จะกดดันทองคำยังมีอยู่ในปีนี้ อย่างที่บอกว่าจะเป็นทางด้านเศรษฐกิจโลกที่ค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมานะคะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็อาจจะทำให้ความต้องการทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยลดลงในช่วงนี้นะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะเป็นตัวที่ต้องติดตาม
ค่ะ
แล้วก็ต้องดูว่าถ้าจีนเนี่ยพอเริ่มใกล้เทศกาลตรุษจีน เผอิญว่าปีนี้เนี่ยเทศกาลตรุษจีนอาจจะช้าหน่อยนะคะ ไ
ค่ะ
ค่ะ
ปเลื่อนไปเป็นเดือนกุมภาพันธ์นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะทำให้ดีมานด์ความต้องการทองคำจากทางจีนจากเทศกาลนะคะอาจจะเข้ามาช้ากว่าปกติหน่อยนะคะตรงนี้ก็อาจจะต้องติดตามกันดูว่าถ้าเกิดว่ามีดีมานด์ความต้องการจากทางจีนเพิ่มมากขึ้นนะ
อืม อืม
ตรงนั้นก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยหนุนนำทองคำได้
ค่ะ
เพราะว่าต้องบอกว่าทั้งจีนและอินเดียเนี่ย ถือว่าเป็นประเทศที่ประเทศที่บริโภคทองคำมากที่สุดในโลก สอง ประเทศเลยทีเดียวค่ะ
อืม ค่ะ แต่เชื่อว่าเหลือในเดือนสุดท้ายอะนะคะ
ค่ะ
ของปีแต่ละที่นี่ก็คงจะกระตุ้นเรื่องของเศรษฐกิจกันน่าดูด้วยเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มองภาพของราคาทองคำในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด น่าจะไปจบอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อะคะ
ในในปีในปีนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ปีนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยราคาทองคำก็ในช่วงนี้ถ้าเกิดต้องดูว่าณสิ้นปีเนี่ยราคาทองคำจะสามารถไปปิดอยู่ที่ระดับเท่าไหร่
อืม
แล้วก็
ค่ะ
เราถึงจะดูถึงปีหน้าต่อนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นในช่วงปีนี้เนี่ยต้องบอกว่ากรอบด้านล่างของราคาทองคำเนี่ยจะค่อนข้าง อาจจะยังลงไปลึกอยู่นะคะถ้าเกิดว่าราคาทองคำกลับกลับไปหลุดระดับ
ค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ลงไปอีกครั้งนะเรายังมองว่ามีโอกาสที่ราคาทองคำจะลงไปทดสอบ
อืม
หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญหรือว่าต่ำกว่านั้นได้นะคะแต่ว่า
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตอนนี้ราคาทองคำถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีขึ้น การที่กลับมายืนแล้วถ้าเกิดว่ากลับไปยืนเหนือ
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย เหรียญได้นะคะก็ยังมองว่าโอกาสที่จนถึงสิ้นปีนี้ราคาทองคำจะค่อยๆฟื้นตัวปรับขึ้นไปยังมีค่ะ
ค่ะ
อืม
ทองที่เราพูดถึงเนี่ยนะคะ เป็นตัวเลขทองคำในตลาดโลกนะคะทองคำในประเทศเนี่ยพอหักกบลบหนี้กับเรื่องของค่าเงินบาทที่ค่อนข้างอ่อนในช่วงนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำให้ไม่ขยับสักเท่าไหร่ มองราคาทองคำในประเทศยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับราคาทองคำในประเทศนะคะจริงๆต้องบอกว่าณณปัจจุบันเนี่ยจากที่หลุดระดับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทลงไปตอนนั้นก็ทุกคนก็เริ่มตกใจนะว่าทองคำจะลงไปไหนอีกนะคะแต่ว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยราคาทองคำก็กลับมาอยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย กว่าบาทนะซึ่งก็ถือว่าปรับตัวขึ้นมาพอสมควรแล้วนะคะ
อืม
แล้วก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยในช่วงนี้ทองคำในประเทศนะคะแนวรับยังอยู่ที่ถ้าหลุด หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทลงไปนะเราก็ยังมองแนวรับเดิมณปัจจุบันนะ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย นะคะยกเว้นว่าถ้าราคาทองคำหลุดจุดต่ำสุดเดิมลงไปนะก็ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวลงไปได้อีกแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นช่วงนี้จะเห็นได้ว่าค่าเงินบาทเนี่ยก็เข้ามาช่วยสนับสนุนส่วนหนึ่งนะคะก็ทำให้ราคาทองคำในตลาดโลกปรับตัวลงไปแต่ราคาทองคำในประเทศไม่ได้ปรับตัวลงไปมากเท่าตลาดโลกนะเนื่องจากค่าเงินบาทที่มีการอ่อนค่ามาหักกลบกันไปส่วนหนึ่งค่ะ
อืม อืม ค่ะ แต่ว่าถึงแม้ว่าจะมีการปรับลดหรือว่าปรับขึ้นนะคะ
ค่ะ
แหมนักลงทุนที่ถือทองคำที่เป็น physical นี่ อื้อหือ แห่กันไปซื้อมากเหมือนกันนะคะสำหรับลูกค้าในบ้านเรานะคะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นกรอบนะคะ และกลยุทธ์การลงทุนที่ Classic Gold Future นั้นฝากเอาไว้นะคะ ต้องขอบคุณคุณณัฐมากๆเลยค่ะวันนี้ค่ะ
ค่ะ
และนี่ก็คือทั้งหมดนะคะของรายการ Money Biz ประจำค่ำคืนนี้ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะคะ สงสัยหรือว่าอยากจะฝากคำถามถึงผู้เชี่ยวชาญทางด้านทองคำนะคะ ก็สามารถฝากกันไว้ได้ที่ Facebook ของ Money Biz ค่ะ เราก็จะนำคำถามทุกคำถามมาสอบถามให้นะคะ เพื่อที่จะแคะแกะเกาทุกๆข้อที่ทุกคุณผู้ชมสงสัยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาลงแล้วสำหรับ Money Biz ค่ะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สองทุ่มเช่นเดิมค่ะ วันนี้เราทั้งสามคนรวมไปถึงทีมงานลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ